กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับอยู่กับผมวิกกี้เราก็อยู่กับในช่อง CCTH และในวันนี้มาตอนที่ชื่อว่า Barbarian War เป็นตอนสุดท้ายแล้วครับนะ โอเคเราอย่าพูดมากครับนะ ไปที่อุ้มมินโทกันเลย หัวหน้าครับ หัวหน้าครับทำไมเรามาแมปใหม่ อ๋อพอดีว่า พี่ชายของฉันบอก บาบาเลียมพี่ชายของฉันบอกว่าบาบาเลียมอยู่นั่นนี่ เล่าบาบาเลียมอยู่นั่นอุ้ยขอโทษขอโทษ เราไปจับเขาก่อน ก่อนที่เขาจะบุกเข้ามาอีก เอาไป7 ดอก เอาไป7 ดอกพอ เอาอย่าลืมดาบด้วย ดาบ RPG นกหวีด เอ้ยทุกคน เอ้ยทุกคนมาดิมาดิมาดิ สดือ มิเตอร์ บิสบิสวอจอ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวมาที่เดียกันดีเดย์เลยเนี่ยอย่างกันดีเดย์ โอ้ไม่โดนโอ้โดนพลาดเลยเนี่ย เล็ก สู่เป้า กินเพื่อนเนื้อตัวเอง ส่วนเรากระสุนหมด เด็กตัวนี้แหละ ต้นท้าย กินเพื่อนตัวเองกินเพื่อน เตรียมบาซูก้าป่ะเตรียมบาซูก้า เร็วไปเตรียมลูกระเบิดแล้วยิงบาซูก้าใส่ บาซูก้า หนึ่งลูกออกมาหนึ่งลูก เยอะปืนใหญ่ไหนอยู่นี่ไง อิสเปช็อปอิสเปเซอร์ 3 2 1 เออ 3 2 1เขามาเดี๋ยวเรามันไม่แม่มาทางนี้วันนะครับมันจะมาตอนกลางคืนครับอ๋อนั่นเหรอ โอเคกระสุนหมดได้แหละ โอ้ยก็ไม่บอกนะ วันนี้เหมียวก็ไม่มาเพราะว่าเหมียวป่วยโอ้ยต้องมาทำงานด้วยตัวเอง อันนี้ก็คือห้องขังบาบาเรียนแต่ฉันฆ่าบาบาเรียนไปหมดแล้ว การที่เราจะจับมันซะก่อน เราจะยิงภูเขาให้แตก แล้วมันก็จะกระจายเป็นกลุ่ม ก็จะกระจาย ขอมันมา10 อันก็พอแล้ว10นี่ก็10เหมือนกัน10ขอ10แล้ว10เราจะยิงภูเขามัน ลบล้างเผ่าบาบาเลียนให้หมด บาบาเลียน มันอยู่ไหนกันแล้ว บิตเตอร์มันก็อยู่ตรง ใส่มิชิแกน ยิงเขายิงข้างล่างก่อนดีกว่า ยิง RPG โอ้ my god มันจะมืดแล้ว ทุกคนเข้าไปพักก่อน เดี๋ยวขอไปนอนก่อนนะ ขอไปนอนจุดบาบาเลียนอยู่นะ ไปนอนดิขอบาบาเลียนดีกว่า ห้ามใครเป็นประตูนะ ตื่นแล้ว นี่เป็นกี่โมงเลยอะมึกแล้วเหรอ เอ้ย ลุกขึ้นมา นอนมานอน มาเข้ามานอนได้แล้วเข้ามานอน จะอ้อไปไอ้ยเข้ามานอนได้แล้ว เข้ามาเฝ้าเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิให้หมด เรามีจุดอนุคอนเทนเนอร์เยอะแยะแล้วยังมีข้าวด้วย เข้ามาที่ทุกคน แต่สองคนเฝ้าอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวฉันจะนอนแล้วโอ้ยอย่ามาขวางสิ แต่สองคนอะไปเฝ้าอยู่ข้างล่างนะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวฉันจะตื่นทันที กี่โมงแล้ว ด้วยกองทัพของสหภาพเอ้ยไม่ใช่กองทัพสหภาพโซเวียตกองทัพสยามไทย แกอยู่ไหน กูรำคาญ กองทัพของสหภาพเอ้ยไม่ใช่สหภาพโซเวียตโอ้โหยิงผิดตลอดพูดผิดตลอด พูดเป็นสหภาพโซเวียตตลอดเลย ยอ เล็ก sniper มันกำลังจะไปตรงนั้น sniper ตัวแล้วก่อน sniper ฟักเกอร์สปายบัตเตอร์ฟักเกอร์ โอเคใครจะมากองกำลังกับฉัน จึ๊บ สามารถส่งไปก่อน สหภาพโซเวียต ภูเขาเรปทิว เรปทิว ตกใส่ไปอยู่บนภูเขาได้แน่ แบทชิวแบทชิวแบทชิว อย่า ออกมาได้ไหม หมดไหนแล้วหมดไหนแล้ว ขอคราฟเรือก่อน อัดทุบบล็อกก่อน ออกบล็อกอยู่ข้างล่างดีกว่า ขอคราฟเรือก่อน บายบาย แป๊บขอคราฟเรือก่อน ขอคราฟเรือก่อนนะ อ้าวยังไม่มีกระสุนด้วยว่ะ ดูจังหวะนี้แหละที่มันกำลังยิงยิงดู Triple kill คิว คิวครับเลย เป็นสหประชาชาติสหภาพโซเวียต เฮ้ยอย่ากัด